ครับสวัสดีอีกครั้งครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นคลิปต่อเนื่องนะครับ ที่เราได้เดินทางนะครับ ไป ที่วัดนะครับ ป่าดงหนองตาลอำเภอเมืองอุดร จังหวัดอุดรธานีนะครับ ซึ่งคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปนะครับ ที่เราเก็บภาพบรรยากาศนะครับ ภายในบริเวณวัดนะครับ ที่สวยสดงดงามนะครับ มาฝากทุกท่านนะครับ เมื่อกี้ที่ท่านเห็นก็จะเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับ ที่ชาวบ้านเชื่อว่านำมารักษาโรคได้นะครับ แล้วก็เป็นคล้ายๆว่าเป็นประตูเมืองบาดาลนะครับ เชื่อมเมืองบาดาลกับเมืองมนุษย์นะครับ สำหรับตรงนี้นะครับก็จะเป็นนะครับ เจดีย์ ศรีคุณตาลนะครับ ที่ตั้งอยู่ภายในวัดนะครับ แล้วก็จะมีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับ อีกเช่นกันนะครับ ซึ่งบริเวณตรงนี้นะครับ ก็จะเป็น หินศิลาแลงนะครับ แล้วก็จะมีเจดีย์ครับอยู่ตรงกลางนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับ ที่ประชาชนนะครับที่มาสักการะบูชานะครับ สามารถนะครับ นำไปดื่มนะครับ เพื่อใช้รักษาโรคตามความเชื่อนะครับ นำมาประพรมตัวเพื่อเป็นสิริมงคลนะครับ ภายในบริเวณวัดนะครับ ก็ค่อนข้างเงียบสงบนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นปากบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับ อีกมุมหนึ่งนะครับ อย่างที่เคยเกริ่นไว้ครับสำหรับไฮไลท์ของวัดป่าดงหนองตาลนะครับ ก็จะเป็นการจัดแต่งสถานที่นะครับ ให้ดูเข้มขลังนะครับ โดยใช้อิฐสีแดงนะครับ แทนองค์พญานาคนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นถ้ำจำลองนะครับ ก็จะมีน้ำตกไหลมาจากด้านบนนะครับ ก็จะอยู่ใกล้ๆกับบริเวณบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับ พอเราเดินเข้ามาในถ้ำนะครับ เราก็จะเจอกับนะครับ พ่อปู่ เกศแก้วนาคาธิบดีนะครับ และแม่ย่าละอองดาวนะครับ ซึ่งเป็นพญานาคนะครับ ที่ปกปักรักษา ในวัดแห่งนี้นะครับ ก็เป็นสถานที่ที่ตกแต่งนะครับ ไว้อย่างสวยงามนะครับ ภายในถ้ำนะครับ พอเราเข้าไปในถ้ำตรงนี้ครับ ก็รู้สึก ได้ถึงความนะครับ เย็นนะครับ ลมเย็นมากนะครับ ภายในบริเวณถ้ำ ก็สามารถทำบุญนะครับได้ตามอัธยาศัยนะครับ ซึ่งใครจะเดินทางไปครับช่วงวันหยุดนะครับหรือวันหยุดยาวก็สามารถเดินทางไปได้นะครับที่วัดป่าดงหนองตาลนะครับ ก็อยู่ไม่ห่างไกลจากตัวอำเภอเมืองเท่าไหร่นะครับ สามารถเดินทางได้ทั้งนะครับรถยนต์ส่วนตัวนะครับ รถประจำทางนะครับแล้วก็รถไฟนะครับ มาลงที่จังหวัดอุดรธานีนะครับ เช่นเคยครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นการเก็บภาพบรรยากาศที่เราได้เดินทางนะครับ ไปท่องเที่ยวนะครับ ดินแดนนะครับแห่งพญานาคสายมูต้องไปนะครับที่วัดป่าดงหนองตาลนะครับ ตรงนี้ก็เป็นบริเวณนะครับ ลานวัดนะครับ ค่อนข้างกว้างขวางนะครับ บรรยากาศร่มรื่นสงบนะครับ ซึ่งทางวัดตอนนี้กำลังนะครับก่อสร้างนะครับองค์ พระนะครับหรือว่าองค์พญานาคต่างๆนะครับก็อาจจะยังไม่แล้วเสร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับแต่ก็มีความสวยงามนะครับ ตรงนี้จะเป็นบริเวณนะครับของ อที่จำหน่ายของที่ระลึกนะครับของภายในวัดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นองค์พญานาคนะครับพระต่างๆนะครับมีไว้ให้ทุกคนไม่บูชานะครับหรือไม่ หรือแม้กระทั่งเสื้อนะครับเสื้อที่ระลึกนะครับของวัดได้จัดทำขึ้นครับก็มีจำหน่ายนะครับให้กับนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาครับ พระอาจารย์ก็นั่งนะครับ รอรับ นะครับประชาชนนะครับ เข้าไปกราบไหว้นะครับถวายสังฆทานนะครับหรือจะให้อาจารย์นะครับเจิมพระที่เราได้ซื้อจาก ของที่จำหน่ายของที่ระลึกเมื่อกี้นะครับเอาไปให้พระอาจารย์เจิมให้นะครับก็เป็นสิริมงคลนะครับ ครับอย่างที่เกริ่นบอกครับตอนนี้ก็กำลังก่อก่อสร้างนะครับ พระพุทธรูปนะครับ ปางนาคปกนะครับ ด้วยตามเอกลักษณ์ของวัดนะครับ ที่ใช้อิฐนะครับใช้สีแดงนะครับในการสร้างองค์พระต่างๆขึ้นมานะครับ บริเวณนี้ก็จะเป็นนะครับบริเวณนะครับให้ประชาชนที่เดินทางมานะครับ มาเดินมาสอยดาวนะครับสอยดาวเสี่ยงโชคนะครับ รับของรางวัลกลับบ้านนะครับ ก็เป็นการทำบุญภายในตัวนะครับ ซึ่งวันที่เราไปก็ได้นะครับกระดาษทิชชู่นะครับเครื่องดื่มนะครับ อีกหลายอย่างครับ ก็ถือว่าเป็นการทำบุญนะครับก็ขอเชิญชวนนะครับสำหรับ ท่านที่ อยากเดินทางท่องเที่ยวครับวัดป่าดงหนองตาลครับ